เทคนิคการขึ้นรูปโดยการวางดินเหนียวที่คลึงเป็นก้อนเล็กๆ วางบนแม่พิมพ์เป็นเทคนิคที่ช่วยย่นระยะเวลา และทำให้ตุ๊กตาชาววังของคุณแม่พจนาควรเนตร สมาชิกรุ่นบุกเบิกของศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ มีขนาดที่เท่ากันสวยงาม แต่กว่าจะเป็นตุ๊กตาชาววังหลากสีสันอย่างที่เห็น ก็ต้องผ่านการผึ่งให้แห้ง และต้องระวังไม่ให้ถูกแดดจัด เพราะดินจะร้าว ก่อนจะนำไปผ่านความร้อนในเตาเผาเพื่อให้เกิดความแข็งแรงวันเวลาเลยผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปี แต่คุณแม่พจนายังคงใช้มือทั้งสอง ทำงานร่วมกับสมาชิกในชุมชน ได้เห็นถึงพัฒนาการของงานฝีมือตุ๊กตาชาววัง ที่ปัจจุบันมีความหลากหลายมากขึ้น ปรับเปลี่ยน เปิดรับความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้ทันกับความต้องการของตลาด แต่ไม่ทอดทิ้งเทคนิคงานปั้นจากดินแบบดั้งเดิมของบางเสด็จ
เอกลักษณ์ของตุ๊กตาชาววังเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาที่ปั้นจากดินเหนียว แล้วก็ตัวจะเป็นตัวเล็ก แล้วก็เคลือบผิวสีขาว ระบายสีเป็นเสื้อเป็นกางเกง เขียนคิ้วเขียนตา รุ่นที่สองก็จะมีขนาดตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ เผาให้เป็นสีแดงแล้วก็ส่วนที่เป็นร่างกายคือแขนขาเนี่ยเราจะไม่ได้ลงสี เราจะลงเฉพาะเสื้อกางเกง แล้วก็ส่วนตาคิ้วเราก็มีการใช้ใช้ปลายมีดวาดเป็นรูปตาคิ้วระบายสีผมนิดหน่อย อันนั้นเราเรียกว่าเหมือนจริง เอาอยู่ไปอยู่มาก็มีการพัฒนาต่อยอดไปอีก ให้เป็นการพัฒนาแบบสายมู แล้วก็อีกอันนึงตอนนี้ใหม่ล่าสุดก็มีการเรียนรู้โดยสมาชิกพวกเราแหละ เรียนรู้การทำเซรามิก แต่ว่าเป็นเซรามิกที่เอาตุ๊กตาชาววังไปประกอบ เราก็รักษาเอกลักษณ์เดิมของเราไว้ แต่เพียงแต่รับสิ่งใหม่ๆมา แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ด้วยกัน
เป็นการต่อยอด
แล้วมาลาย
ให้เพิ่มมูลค่าให้กับตุ๊กตาชาววัง
อ่านี้แบบนี้ฮะแบบพนมมือแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ เด็กทำท่าทางหลายๆอย่าง
ครับ
ท่านั่งท่านอนท่ายืน ไปประดับกระดอกไม้
ศาลาภายในวัดท่าสุทาวาสใกล้บ้านทรงไทยหลังใหญ่ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ให้กับสมาชิกศูนย์ตุ๊กตาชาววัง และผู้สูงอายุภายในชุมชน ได้มาเรียนรู้จากผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ที่นี่มีทั้งกิจกรรมร้องเพลงเรือ สะท้อนวิถีชีวิตคนริมน้ำ รวมถึงงานฝึกหัดทำเครื่องแขวนมาลัยและบายสี ซึ่งครูเอกณัฐนรินทร์แก้วเจริญลูกหลานบางเสด็จ ที่ชื่นชอบงานแขนงนี้มาหลายสิบปี เป็นผู้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดที่บ้านเกิด จนตอนนี้คนในชุมชนสามารถผสมผสานงานฝีมือต่างๆ เช่นงานมาลัยดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ งานดอกกุหลาบจากกระดาษสา ดอกไม้ดินญี่ปุ่น เครื่องแขวนไทย และของดีบางเสด็จอย่างตุ๊กตาชาววัง มาเป็นงานฝีมือใหม่ๆ อย่างปิ่นปักผม ทำรายได้ให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้น
ให้ความรู้ตรงนี้ผมต้องการให้ทุกคนนะสามารถที่ว่า รับงานของเราเรียนรู้กับงานของเราเสร็จเนี่ยสามารถไปถ่ายทอดได้ คือไม่อยากให้มันหมดไปแค่จบโครงการหรือ การเรียนรู้ทั้งนั้น
เหมือนไอ้ที่ว่าก่อนโควิดนะครับ ช่วงนั้นยังมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ แต่พอหลังจากโควิดมาแล้วมันคือมันก็ ซบเซามาเรื่อยๆตลอดเลย แล้วเราก็ต้องเข้าใจตัวสินค้าของเราด้วยว่า มันเป็นงานศิลปะ คนที่ชอบศิลปะเท่านั้นที่จะมาดู เพราะใช่เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนกับ มันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องกินต้องใช้ทุกวันครับ แต่เนี้ยคือเป็นการจรรโลงจิตใจ คุณดูแล้วโอเค คุณมีความสุข
ดีใจอะค่ะที่ว่าจะมี รายได้เพิ่ม แล้วก็ได้พบปะเพื่อนๆ พูดคุยกันสนุกสนานตามภาษาคนที่สูงวัยอะเนาะ
ซึ่งปกติ
ก็ดีมีความสุขดีค่ะ
ปกติปกติไม่ค่อยได้ รวมตัวกันนานๆจะรวม
นานๆค่ะ นานๆครั้งค่ะ มีกิจกรรมแล้วก็จะมานัดเจอกัน บ่อยค่ะ
การเรียนรู้ปรับตัวเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งอยู่รอด เช่นเดียวกับศิลปินช่างปั้น ภายในศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ ที่เคยหยุดนิ่ง ก็กลับมาเปิดรับสิ่งใหม่ พัฒนางานตุ๊กตาชาววังทันกระแส และยังพร้อมเปิดรับทายาทช่างปั้นยุคใหม่ เพื่อต่อลมหายใจให้งานแขนงนี้ยังคงอยู่คู่กับบางเสด็จต่อไป พิเศษทาทอง ThaiPBS รายงาน